ไม่ง้อไฟฟ้า
ค่าไฟศูนย์บาท
ใช้แสงอาทิตย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
สั่งง่ายมาเร็วมาก ติดตั้งง่ายราคาไม่แพงจัดส่งฟรี เปลี่ยนสินค้าใหม่ถ้ามีปัญหาภายใน เจ็ด วัน แถมรับประกันอีก หนึ่ง ปี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูแอดมินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้ขออนุญาตเขาดาวนับถอยหลังหน่อยนะคะ เอ็น บี เอ เหลือเวลาอีกแค่ สิบห้า วันเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเข้าสู่ฤดูกาลปกติของ เอ็น บี เอ แล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมค่ะ วันแรกของฤดูกาลปกตินะคะ นั่นก็คือวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเช้าตามเวลาของบ้านเราค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ขอไลค์ด้วยนะคะ ขอกำลังใจด้วยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ฤดูกาลเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ค่ะ ร่วมเป็น Team Member กันนะคะ ทุกๆวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนเรามีของรางวัลสุ่มแจกเพื่อเป็นการขอบคุณด้วยค่ะ
ขอเริ่มกันที่การต่อสัญญาของนักกีฬากันก่อนเลยนะครับ เมื่อวานนี้แอดมินตูนพูดถึงการต่อสัญญาของ tyler herro กับ Miami Heat วันนี้เรามาดูรายละเอียดกันสักหน่อยนะครับ มูลค่าสัญญาของเขาคือ Rookie Extension สี่ ปี หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญ แต่การันตีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญนะครับ อีก สิบ ล้านเหรียญเนี่ยคือเป็นส่วนของโบนัส ส่วนโบนัสจะออกมาเป็นแบบไหนเงื่อนไขจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดทาง Miami Heat มีการประกาศออกมา ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับพวกเราเพิ่งได้เห็นข่าวที่ tyler herro เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าตัวของเขาไม่ได้กังวลใดๆทั้งสิ้นเลยเขาเห็นในช่วงปิดฤดูกาลมีการต่อสัญญากับนักกีฬามากมายหลายคนเลยนะครับและเขาก็เชื่อว่าผลงานของเขาเนี่ยดีกว่าหลายต่อหลายคนที่รับสัญญาด้วยซ้ำไป และหลังจากนั้นไม่นานก็มีการตกลงต่อสัญญากับ Miami Heat เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับตัวของ tyler herro เนี่ยคือ draft อันดับที่ สิบสาม ปี สองพันสิบเก้า นะครับและเขาก็ถือว่าเป็น draft รอบแรกคนที่ หก ในคลาสนี้ที่มีการต่อสัญญาแบบ Rookie Extension ออกไป ก่อนหน้านี้ ห้า คนมีใครกันบ้างก็คืออย่างจามอแรนไซออนวิลเลียมสัน อาร์ เจ แบร์เรตดาริสการแลนด์และก็ตัวของเคลดอนจอห์นสันของซานแอนโทนิโอสเปอร์เนี่ยแหละครับแล้วก็มาเป็นตัวของ tyler herro เขาถือว่าเป็นกุญแจความสำเร็จอีกคนหนึ่งนะครับของ Miami Heat เรียกว่าเป็นตัวอนาคตเลยก็ว่าได้ ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงถึง ยี่สิบจุดเจ็ด แต้มต่อเกม เขาสามารถทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มเนี่ยนะครับได้ถึง แปด เกม นี่ถือว่าเป็นจำนวนเกมที่มากที่สุดตั้งแต่ที่ลูวิลเลียมเคยทำเอาไว้ได้ในปีฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เลยนะครับและมากไปกว่านั้นในฤดูกาลที่ผ่านมา เขาถือว่าเป็นหนึ่งใน สอง คนเท่านั้นที่ลงสนามในฐานะตัวสำรองและมีการทำแต้มรวมทั้งฤดูกาลนะครับมากกว่า หนึ่งพัน แต้ม อีกหนึ่งคนที่สามารถทำได้นั่นคือจอร์แดนคลาร์กสันของยูทาห์แจ๊สและด้วยการรับสัญญามูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญแบบนี้เนี่ยนะครับทำให้เขากลายเป็นคนที่ สาม ของ Miami Heat ในปัจจุบัน ต่อจากจิมมี่บัตเลอร์และก็แบมมาเดบโยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ tyler herro อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนี้เชื่อเหลือเกินนะครับว่าแฟนๆของ Golden State Warrior เนี่ยก็จับตาการต่อสัญญา Rookie Extension ของ Jordan Poole และแฟนๆของ Celtics เนี่ยก็จับตาการต่อสัญญา Rookie Extension ของ Grant Williams เช่นเดียวกัน เขาทั้งสองคนจะได้มูลค่าสัญญาขนาดไหน เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับข่าวการต่อสัญญาของนักกีฬายังไม่หมดแค่นั้นนะครับ Memphis Grizzlies กับ Steven Adams มีการตกลงสัญญา สอง ปี ยี่ สิบห้าจุดสอง ล้านเหรียญอยู่กับทีมต่อไปนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้จริงๆแล้วเป็นสัญญาปีสุดท้ายของตัวสตีเวนอดัมเองและด้วยการต่อสัญญาฉบับนี้นะครับทำให้ตัวของสตีเวนอดัมอยู่กับทีม Memphis Grizzlies ต่อไปยาวๆเลยครับอีก สาม ปี มูลค่าเบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ยทั้งหมด สี่สิบสามจุดหนึ่ง ล้านเหรียญนะครับในปัจจุบันตอนนี้ตัวของสตีเวนอดัมเนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ปี ในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีการ rebound เกมบุกมากที่สุดนะครับรวมถึงค่าเฉลี่ยในการ rebound เกมบุกต่อเกมด้วย ก็อยู่เสริมวงในช่วยจามอรัน rebound กันต่อไปนะครับและก็ตามด้วยแลร์รี่แนนซ์จูเนียร์ที่ตกลงต่อสัญญาออกไปกับ New Orleans Pelicans หลังจากที่ทางทีมเนี่ยมีการเทรดเอาตัวเขามาร่วมกับ ซี เจ แมคคอลัมนะครับจาก Portland Trail Blazers ด้วยมูลค่า สอง ปี ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านเหรียญอยู่กับ New Orleans Pelicans ยาวๆเลยครับจนจบปีฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็รวม สามสิบเอ็ดจุดสาม ล้านเหรียญครับสำหรับ Larry Nance จูเนียร์ เขาสามารถช่วยยิง สาม คะแนนช่วยเล่นเกมรับช่วย rebound ให้กับทีมได้ ก็ขอแสดงความยินดีกับสตีเวนอดัมและก็ Larry Nance จูเนียร์ด้วยนะครับ
เราไปดูการเปิดตัวชุด Statement Edition ของ Portland Trail Blazers ก็ แอล เอ Clippers กันสักหน่อยนะคะสำหรับ แอล เอ Clippers พวกเขามาในธีมสีดำและยังคงใช้การออกแบบฟอนต์จากมิสเตอร์การ์ตูนนะคะ ที่เคยใช้ใน City Edition ฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า-สองพันยี่สิบ นะคะ สื่อถึงความไม่ยอมแพ้ใครแล้วก็ความใจสู้ ที่แขนซ้ายขวาค่ะจะมีคลิปสีน้ำเงินแล้วก็คลิปสีแดงนะคะ สื่อถึงความเป็น แอล เอ Clippers ค่ะ ในส่วนของบริเวณข้างลำตัวกับกางเกงค่ะ จะมีลายเงาเรือเดินสมุทรนะคะ ซึ่งเป็นที่มาที่ไปของชื่อทีมนี่แหละค่ะ ในส่วนของ Portland Trail Blazers พวกเขามาในธีมสีแดงสดนะคะ และได้เจเมียนลิลเลอร์ช่วยออกแบบด้วย เขาเน้นเลยค่ะว่าต้องมีสัญลักษณ์โลโก้ลายขดหอย หรือที่บ้านเขาจะเรียกว่า pinwheel ค่ะ ที่แสดงถึงความสามัคคี แล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มีโลโก้ pinwheel นี้อยู่บนอก ตรงกลางของขอบกางเกงค่ะ จะมีคำว่า Rip City ล้วนแล้วแต่สื่อถึงความเป็น Portland Trail Blazers ได้ดีเลยค่ะ
ไปต่อที่ แอล เอ Lakers กันสักหน่อยนะครับ ระหว่างที่พวกเรากำลังทำวิดีโอนี้อยู่เนี่ย พวกเขากำลังทำการแข่งขัน Pre-Season กันอยู่ และตามข่าวหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างดาวินแฮมเนี่ย ก็จะใช้เดเมียนโจนะครับกับเคดริกนันขึ้นมายืนเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกนะครับ ร่วมกับรัสเซลเวสต์บรูก lebron เจมส์แล้วก็แอนโทนีเดวิส ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แอล เอ Lakers ทำการซ้อมที่เมืองเทเมคูล่าครับ แล้วก็ให้แฟนๆท้องถิ่นเนี่ยกว่า สองร้อย คนเข้ามารับชม เราได้เห็นการทำงานของดาวินแฮมนะครับ มีการผสมผสานนักกีฬา และดาวินแฮมเนี่ยก็ใช้ ห้า คนนี้นะครับยืนเป็นตัวจริงเหมือนที่ทำการแข่งขันใน Pre-Season เขาต้องการทดลองระบบ four out one in เนี่ยนะครับ หมายความว่าให้ สี่ คนเนี่ยยืนถ่างตามโซนนะครับตามกรอบสี่เหลี่ยมที่เขาเคยวางเอาไว้เนี่ยแล้วก็มีคนหนึ่งครับคอยทะลวงวงในคอยโจมตีวงใน แล้วว่ากันว่าดาวินแฮมเนี่ยต้องการให้ lebron เจมส์กับรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยสองคนนี้คือตัวหลักนะครับในการโจมตีวงในเพราะว่าสองคนนี้ยังคงมีประสิทธิภาพในการทำแต้มการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยจะทำให้ดาวินแฮมเนี่ยเขาสมหวังได้หรือเปล่า ในส่วนของคนอื่นๆนะครับอย่างรอนนี่วอลเกอร์เนี่ยคนนี้ยังมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้า วันนี้ก็ไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันช่วยทีมได้ใน Pre-Season เช่นเดียวกับทรอยบราวน์จูเนียร์นะครับเขายังคงมีอาการบาดเจ็บที่หลังอยู่ ยังไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันเช่นเดียวกัน แต่เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับก็สามารถกลับมาช่วยทีมได้ และอีกหนึ่งคนที่หลายต่อหลายคนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับอย่างเดนิสทรูเดอร์ว่าหายไปไหนจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นข่าวการซ้อมใดๆทั้งสิ้นเลย ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเขายังคงมีปัญหาเรื่องวีซ่าอยู่ เขายังอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับกำลังจะเดินทางมาแล้วล่ะภายในสัปดาห์นี้ เราน่าจะได้เห็นการซ้อมร่วมกันนะครับของเดนิสทรูเดอร์กับ แอล เอ Lakers Lakers และเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า แอล เอ Lakers เนี่ยต้องเดินทางไปเยือน Golden State Warriors ในนัดเปิดสนามเช้าวันที่ สิบเก้า ตุลาคม เก้าโมงนะครับเพื่อนๆห้ามพลาดเกมคืนมอบแหวนของ Golden State Warriors เนี่ยแหละครับและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเกมวันดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่มีค่าเข้ารับชมนะครับแพงที่สุดเป็นอันดับสองในฤดูกาลปกติเท่าที่เคยมี เอ็น บี เอ มาค่าเฉลี่ยอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับหรือว่ากว่า สามหมื่นสี่พัน บาทนี่ถือว่าเป็นมูลค่าที่แพงมากๆเลยนะครับค่าเฉลี่ยอันนี้เนี่ยหมายความว่าเขาเอาตั๋วที่แพงที่สุดนะครับกับถูกที่สุดมาถัวเฉลี่ยกันแล้วก็อยู่ที่มูลค่า สามหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยนะครับณเวลานี้ค่าตั๋วที่ถูกที่สุดด้านบนเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วนะครับยิ่งค่าเงินของเรายิ่งอ่อนอยู่ด้วยเนี่ยในส่วนของค่าเฉลี่ยราคาตั๋วที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของฤดูกาลปกติ เอ็น บี เอ เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นเกมสุดท้ายของโคบี้ไบรอันในปี สองพันสิบหก เนี่ยแหละครับที่เจอกับยูทาห์แจ๊สมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนะครับนี่คือค่าเฉลี่ยหรือกว่า สี่หมื่นสามพัน บาทมูลค่าแพงมากๆเลยนะครับก็หวังเหลือเกินนะครับว่า แอล เอ Lakers กับ Golden State Warriors ในเกมนัดเปิดสนามเนี่ยจะสู้กันไฟลุกเลยนะครับให้คุ้มกับค่าตั๋วที่แฟนๆต้องจ่ายเข้าไปรับชมในสนามกันนะครับ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ในช่วง Pre-season ค่ะเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูกาลปกติซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเช้าตามเวลาของบ้านเรานะคะแฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยก็จะได้เห็นหลายๆทีมนะคะทยอยลงสนามทำการแข่งขันแต่อย่าแปลกใจนะคะว่าทำไมบางทีมเนี่ยพวกเขาถึงเบรกตัวหลักค่ะไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นยานิส อันเทโตคุมโปหรือว่าจะเป็นเคลย์ทอมสันในเชแปนเกมนะคะหรือบางก็ลงน้อยค่ะไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเพราะว่านี่คือการแข่งขัน Pre-season เพื่อเตรียมความพร้อมค่ะทีมเนี่ยก็จะใช้โอกาสนี้แหละค่ะในการเซตแผนหรือว่าเช็คร่างกายของนักกีฬากรรมการค่ะไม่ว่าจะเป็นแสงสีในสนามนะคะการถ่ายทอดสดเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยก็ถือโอกาสได้เตรียมความพร้อมเช่นกันค่ะผลแพ้ชนะเหล่านี้ในช่วง Pre-season นะคะไม่มีผลใดๆต่อสถิติเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสถิติในส่วนของทีมหรือว่าสถิติในส่วนตัวของนักกีฬาก็แล้วแต่ค่ะ
ไปต่อกันที่เรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นคือทุกคนทราบกันดีว่า เอ็น บี เอ เนี่ยคือ Sport Entertainment Business ในช่วงเกมการแข่งขันเนี่ยพอเบรกปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะเห็นกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโยนเสื้อการแจกของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ Mascot หรือว่าตัวนำโชคของพวกเขาสัญลักษณ์ของทีมเนี่ยแหละครับมาร่วมทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการยัดห่วงโชว์มีการยิงสามคะแนนหันหลังยิงอะไรลักษณะแบบนี้สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างสีสันให้กับแฟนๆบาสที่เข้าไปรับชมในสนามรวมถึงแฟนบาสอย่างพวกเราด้วยเวลาที่มีกล้องเขาจับไปย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบห้า เนี่ยนะครับส่วนตัวแอดมินเคยเขียนบทความครับบน Facebook ในเพจเนี่ยแหละแล้วก็บอกว่ามูลค่าค่าเหนื่อยของตัว Mascot เหล่านี้เนี่ยนะครับที่จะได้รับต่อปีเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน เหรียญเวลาดำเนินต่อมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับค่าเหนื่อยเฉลี่ยของ Mascot เหล่านี้เนี่ยก็อยู่ที่ หกหมื่น เหรียญต่อปีนะครับหรือว่า สองจุดสอง ล้านบาทต่อปีจะมีมากหน่อยเนี่ยก็เป็นบางทีมนะครับแต่ค่าเฉลี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เนี่ยแหละครับแต่ล่าสุดมีข่าวที่เห็นปุ๊บประหลาดใจมากๆเลยครับอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนั่นคือค่าเหนื่อยของ Mascot Denver Nuggets ที่ชื่อว่าเจ้า Rocky เนี่ยนะครับเสือภูเขาที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาได้รับค่าเหนื่อยต่อปีนะครับ หกแส สนสองหมื่นห้าพัน เหรียญ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ หกแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญ หรือกว่า ยี่สิบสาม ล้านบาทต่อปีนะครับ โอ้โห เรียกว่าเป็นมูลค่าประวัติศาสตร์ของ Mascot เลยแหละครับ แซงหน้า Harry the Hawk นะครับที่รับ หกแสน เหรียญต่อปี แซงหน้า Benny the Bulls นะครับอันดับ สาม สี่แสน เหรียญ และอันดับ สี่ ก็คือ Hugo the Hornets นะครับ หนึ่งแสน เหรียญต่อปี มูลค่า หกแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ยถือว่าหย่อนไปอีกแค่ สามแสน เหรียญเท่านั้นเองนะครับจะเท่ากับสัญญาขั้นต่ำของนักกีฬาบาส เอ็น บี เอ ในปัจจุบันเลย เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าสัญญาขั้นต่ำของนักกีฬาบาส เอ็น บี เอ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เหรียญไปจนถึง สองจุดเก้า ล้านเหรียญต่อปี ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของนักกีฬาแต่ละคน แต่เจ้าร็อกกี้เนี่ยรับไป หกแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับหย่อนไปแค่ สามแสน เหรียญเท่านั้นเองนะครับก็จะเท่ากับสัญญาขั้นต่ำของนักกีฬาบาส เอ็น บี เอ เข้าไปแล้วพอฟังแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับหลายต่อหลายคนก็อยากจะไปเป็น Mascot เหลือเกิน ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ Mascot เหล่านี้เนี่ยต้องมีการฝึก ต้องมีการกระโดด ต้องมีการยัดห่วง ต้องมีการเล่นโชว์หลายต่อหลายอย่างเลยครับต้องทำการฝึกซ้อมอย่างหนัก แล้วก็ต้องไปร่วมกิจกรรมเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเดนเวอร์นักเก็ตจะไปทำอะไรชิคาโกบูลจะไปทำอะไร Mascot เหล่านี้เนี่ยก็ต้องเดินหน้าร่วมไปกับทีมด้วย ทั้งหมดทั้งปวงนี่คือมูลค่ามหาศาลมากๆเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ Mascot เหล่านี้โอ้โหมูลค่ามหาศาลเหลือเกิน
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้นะคะ ฤดูกาลเนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ